สวัสดีครับ มื้อนี้พามา ซุปบักเขือ ใส่พริกไปก่อนนะครับเนี่ยพริกขั่วแล้วครับเนี่ย ขั่วแล้วขั่วแล้ว ตำ พากันได้หยังกินเนาะครับมื้อนี้ มากินซุปบักเขือกับหนุ่มอุบลเด้อครับเด้อ โอ้ยมาทางนี้ยังดิ้นอยู่ เขามาเบิ่งกับฝากไลค์ฝากแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับเด้อ ให้แน่ เป็นกำลังใจให้ช่องหน่อยๆนะครับ อู้บ่แหลก ใส่ปลานำ ปลาทูเครง สามตัวห้าสิบบาท ใส่ปลาทูน้ำนะครับ นี่แซ่บตำปลาทูก่อนนะสินี่ แหลกแต่ให้มันแหลกก่อน พวกบักเขือพวกนี้มันแหลก ง่าย โอ้ว่ามันไข่ว่ามันไข่น้ำมันตัวพี่น้อง แซ่บ นัวดี ใส่นี่ครับน้ำมันมัน นัว ผมนึกว่าไข่ผมเหลือเอาตัวทองสีอ้วนๆบ่แม่นแน่แน่แน่ ไปเลย ให้กินแล้วก็ยัง แล้วตำ มันแหลกก่อน ปกติ นี่แหละครับเป็นขั้นตอนไป พริกดิบพริกไอ้ พริกจินดาเงี้ยวๆแนวนี่ ขั่วแล้วพริกจินดาแล้วเนี่ยเงี้ยวๆ ตะกี้ก็ปลูกขายไปแล้วครับพริก มันเป็นราคาปลูกหลายปีแล้ว ปลูกหมดทุกอย่างแหละมาเฮ็ดสวน บักอื้อบักคุ้งบัก อิหยังปลูกหมด บักพริกช่วงผมปลูกอ่ะ นี่ครับบักเขือบักเขือก็มีบักอื้อ อื้อก็มี แต่เราเอาบักเขือนะครับเนาะ ปลูกแต่ก่อนปลูกหลายครับปลูกไอ้ หมากไอ้ พริก แต่ว่ามันซ้ำหลายดอก เก็บเทื่อได้ร้อยโล ร้อยกว่าโล แต่กิโลสิบแปดบาทพริกขี้หนูตะกี้โอ้ย เทื่อสีด อันนี้พี่น้องก็ ธรรมดาละเนาะคนเฮา ก็ตามไปบัดนี้ อืม ใส่มะขามเปียกไปพร้อมเลย ลืมใส่ตั้งแต่ตอนต้ม มันบ่เป็นหยังดอก ใส่ทีหลังแซ่บคือเก่า มันบ่เป็นตะเผ็ดเลย ใส่พริกผงนิดหน่อยว่าพริกผงเบิดตัวนะ พริกผงก็กินพริกพริกผงแบบนี้ครับมันเอ เผ็ดดี ถ้าว่าพริกสงพริกผง ซองมันบ่ค่อยเผ็ดปานใด หอม อาหารจานเดียวคือเก่าอะพี่น้อง หอมผักชี เหี่ยวเหี่ยว โอ้เหี่ยวสิละหน้าหนาว ไปไปเหตุการณ์ญาติกัน ตัวหนึ่งคือบ่กินตัวหนึ่งคือแพง ปกติตัวนี้มันสดหลวดมันกินก่อนหมู่ เหลืองหมด สลดพี่น้องมัน แป้งนัว โอ้ ปลาแดกนั่นจะหน่อย สูตรเด็ด ปลาหน่อยจะหน่อย พอ ใส่ที่หลังมันสิบ่ มานี่ กินแล้วยังสิมากวนอยู่ เอาขัวน้อยๆ มันจะแนวสิเบิดด้วย โอ้ได้ได้ได้ มีบักนาว มันมีบักนาวบ่ได้ไปเก็บบักนาว ห่วย นึ่งนะหมานี่นะ ให้กินแล้วก็ให้หูจักนะเด้อ ยามละหมานี่ แล้วพี่น้อง อุ้ย อาหารจานเดียว คือเก่า ผักพาย บักอื้อ มาเด้อมาเด้อ อย่าเว้าหลาย มันสิยาว ยังบ่ค่อยเว้าอยู่ ตรงบ่ล่ะ คนก็ต้องเว้าล่ะเนาะ ถ้าบ่เว้าบ่ฮู้เรื่องอีกอะ พี่น้อง ซุปบักเขือ บักอื้อ อืม อย่าเว้าหลาย แต่ก็เว้าบ่เซาแม่นแนวใดล่ะ อืม ผักพาย ข้าวเหนียว น้ำกล้องคือเก่าพี่น้อง อื้อหน่อย ว่าซุปบักอื้อนั่นล่ะ คืออยาก คือดีกว่าครับ เขามาฝากไลค์ฝากแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องหน่อยนะครับเด้อ เป็นไดน้อ พากันลงทะเบียน เราชนะกันได้ทุกคนหรอบ่ ผมลงแต่มื้อแรกแล้ว พากันลงได้บ่พี่น้อง ลงบ่ได้มันสิมีปัญหาอยู่ไอ้ น้อยนึง มองไอ้ หลังบัตร ภาษาอังกฤษสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ ภาษาอังกฤษสองตัว หลังทางล่างอ่ะมันเป็นจะเป็นเลขศูนย์นะบ่แม่นตัวโอเด้เป็นเลขศูนย์นั่นแหละครับผมก็กดผิดบางหันนะผม เฮ็ดหลายเทื่อเลยสิได้ เลขศูนย์นะครับ หลังบัตรอ่ะหลังบัตรไอ้ เลขที่มีเลขสิบตัวสิบเอ็ดตัวสิบสองตัวสิบสามตัวคือกัน แต่หลังตัวอังกฤษสองตัวนี่มันบ่แม่นตัวโอมันเป็นเลขศูนย์เด้อ อืม อืมเพิ่ม ผมว่าตัวโอ เพิ่มหลายเทื่อ บ่ได้ เราจะเปลี่ยนเป็นเลขศูนย์ได้ ถามวันที่แปดพี่น้องเอ้ย เราสิได้หรือบ่ได้แท้ อันนี้ก็เข้าไปตามขั้นตอนเนาะ ขนาดได้นะบ่มีเงิน ในบัญชีเนาะ ได้ก็สิ หาข้าวสารอาหารแห้งนะพี่น้องมาแล้วเนาะ ผักหญ้าพอมีอยู่ หาลงคลองก็พอได้ ผักได้หญ้าอยู่ ช่วงนี้บ่ค่อยมีเงิน ได้ที่เถอะ อืม อืมครับอีเนาะ บ่ได้ไปเก็บผักหอมเปรย์ใส่นำ ใส่แต่หอมไอ้อันนี้ก็แซ่บเลยวะ แข้งก็มี แข้งมะอึ ผักหญ้า พอได้ลงคลองก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ผมว่าหาแต่เขา อันอื่นบ่ปานใดดอกมีแต่ข้าวกินก็อยู่ได้แล้วผม ง่ายๆเนาะอีสาน บ้านเฮา ว่าแต่จะเจ็บจะไข้ มันมีเงินก็อยู่ได้ว่าแต่มีข้าวกิน ง่ายๆ ค่อยเป็นค่อยไป อย่าดิ้นแฮง สำหรับผมคิดแต่ว่า มันว่าบ่กระตือรือร้นกระตือรือร้นคือกันล่ะคนเนาะบ่อยากอยู่ส่ำเก่าทั้งอยากอยากดีขึ้นล่ะแต่เราให้ไปฝืนมันก็สิ ถ้ามันเป็นมันเจ็บมาสิยากต้องค่อยเป็นค่อยไป อืม มันไก่น้อยของห้องแซว ขังมันไว้ บ่ให้มันไป หมามันกัด ว่านกัดไปตัวสองตัวโอ้ยาก ระวังเอา อือ อืออ่อน เบิ่งฝากไลค์ฝากแชร์เด้อ พี่น้องอีสานต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมืองเฮา หรือพี่อีสานไอ้ พี่น้องเมืองนอกเมืองนา พี่น้องสปปลาวที่ฟังไทยฟังลาวกับพี่น้องกันคือกันล่ะครับ คือเก่าล่ะครับกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้เด้อครับเด้อ คอมเมนต์มาคุยกันเด้อครับเด้อ มีอ้ายเพิ่นบอกว่า อยากเห็นกินซอยจุ บ่ทันมีเงินซื้ออยู่ <laughs> เดี๋ยวก่อนเด้ออ้ายเอ้ยเฮ็ดอยู่ดอก แต่ยังไปซื้อใส่บุหรี่เนื้อก็ได้ มีแต่ว่ามันไกลจังหน่อย บอกก็บอกผมไม่ได้กินหึงกันนะลาบ ดิบลาบอันนี้ กินผู้เดียวเนาะมันบ่ค่อยอันนี้แต่ก็กินเนาะ ผมกินบ่เหี้ยดอกแต่หัดจังไดจังไดอยู่อะผู้เดียว ไหน บ่ชอบ แต่อย่างคันมันแบบบ่ถนัดเนาะ โอ้แซ่บไปดีพี่น้อง เอาข้าวเหนียวเนาะ เข้ากันนี่ดีว่ะ อืม กินไปนำคุยไปนำ สไตล์หนุ่มอุบลนะครับ ยัง กินได้หลาย บ่ฟ้าว กินเอากินเอามันสิจุกผมว่า <laughs> บ่ว่ากัน ให้มักสไตล์ใด ให้ไปโจมตีกัน มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะสบายใจ บ่ผิดกฎเขาเฮ็ดไป อืม มื้อนี้เบิ่งกันยาวๆนะครับเด้อถ้าไผเข้ามาเบิ่งก็ได้ คลิปสั้นก็เฮ็ดหลายแล้วคลิปยาวมีแน่ครับผสมผสานกันไปแล้วพี่น้องเนาะ ไข่ อื้อหือ คนอยากไปเนี่ย ผมไป ผมปล่อยว่ามันไกลหน่อย ปล่อยมือเว้นมือแล้ว หาหาไม่กินหาปวกหาอย่าง อืม โอ้อิ่มเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวกิน เริ่มอิ่มครับว่ะแม่นอีหลี นี่ก็ลองเบิ่งนำว่า มันถ่ายได้สูงสุดได้เท่าใดนำพี่น้องเนาะ ส่วนมากมันถ่ายได้สิบเจ็ดนาที อันนี้ยี่สิบนาทีล่ะให้เขาว่าเบิ่งกะ เบิ่งให้จักสามนาทีเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายให้ดีแห้งกะจบคลิปพุ่นละ อืม แต่ยาวอยู่ไอ้ ผมลบวิดีโอออก วิดีโอที่ว่าผมไอ้ อันนี้บ่ถ้าบ่ลบออกเขาก็ส่งไปแชท ฝากหมู่ฝากหยังไว้นะพี่น้องบัดเฮายังมาบันทึกไว้ ตอนนี้ผม มีวิดีโอสองวิดีโอเอง ครับตอนนี้ได้ยี่สิบ ยี่สิบนาทีอ่ะ ให้เขามาเบิ่งกับฝากไลค์ฝากแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ หนุ่มอุบลคนชุมพรจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ